สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ All About Durian ครับเกษตรกรโดยส่วนใหญ่มีปัญหาในเรื่องของโรคนะครับยาเนี่ยมันมีมากตัวเพราะนั้นเกษตรกรต้องมีความเข้าใจในการป้องกันกำจัด ยาตัวหนึ่งที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือเป็นตัวโคฟาเนตหรือไทโอฟาเนตเมทิลกลุ่มเบนซีมิดาโซนอยู่ในสารกลุ่มหนึ่งยาเนี่ยมีตั้งแต่ดูดซึมแทรกซึมและก็สัมผัส ยากลุ่มนี้ทั้งดูดซึมสัมผัสแทรกซึมอยู่ในตัวเดียวกันเพราะนั้นออกฤทธิ์สามทางเลย ป้องกันกำจัดโรคในทุเรียนได้มากชนิด ราดงราดำราแป้งราสนิมแอนแทรคโนดใบตงใบติดฟิวซาเรียม โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้ช่วงอากาศชื้นฝนตกหนักๆนะครับมีเชื้อรามากชนิดที่จะเข้าทำลาย ระยะดอกอ่อนผลอ่อนใบอ่อนหรือลำต้นต่างๆ ให้ฉีดพ่นโคฟาเนตอัตราใช้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร บอกได้เลยว่าถ้าเกษตรกรใช้วิธีการควบคุม control ป้องกันเน้นย้ำนะครับป้องกันจะส่งผลต่อความไม่เสียหายในทุเรียนได้มาก เพราะนั้นแนะนำให้ใช้โคฟาเนตในการฉีดพ่นป้องกันยับยั้งนะครับช่วงฝนตกหนักฝนสลับแดดต่างๆ มีโอกาสเกิดเชื้อโรคนะครับแนะนำเลยโคฟาเนตครับสามารถสั่งซื้อในตะกร้า TikTok ได้เลยครับตัวนี้โค้ชตู่แนะนำครับขอบคุณครับ